เช้าเดียว
ลงเบนจะมาครบเลยเนี่ย
ใช้เวลากว่า 30 นาทีนะครับ ช่วยออกมาได้สำเร็จ จุดนี้ก็คือบ้านละลงหม้อ ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ผู้ชายคนนี้เขาบอกกำลังจะออกมาทำธุระนอกบ้าน แต่เจอกับกระแสน้ำที่ไหลแรงนะครับ ทำให้เขาล้ม พอล้มปุ๊บน้ำพัดครับ โชคดีไปเกาะต้นไม้ที่อยู่แถวๆ นั้นทัน ชาวบ้านผ่านมาเห็นก็เลยให้ความช่วยเหลือกัน อีกหนึ่งจุด สถานการณ์น้ำจากลำตะคอง
ชะโด
ฮะ
ชะโด
โอ้ ตักเข้าไป เข้าไป โอ้ หม้อ โอ้ โอ้ กินยัง เอาละ เม็ดโฟม <laughs> ครับ ชะโดนะครับ เจ้านี่ เอาละ ใส่กับเหมาะอยู่ ชะโดครับ
โอ้ สวย
เต็มปากครับ ดูครับ วันนี้ครับ พอไกลแล้ว
ไส้ไก่
ดู ชะโดกินไส้ไก่ดู <laughs> เต็มปากเลยอะ เออ
ไหน
หันก่อ หันก่อ ออกสวิงว่าน
โอเค โอเค หันละ หันละ
ออกสวิงอ่ะ โอ้ ตอนนี้ได้เหยื่อชะโดครับ โอ้ ได้ดอกจุ่มครับ ชะโดจุ่มนะครับ แล้วมันกินจะได้มัน ฮะ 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 เนาะ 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 โอเค เดี๋ยวให้มันกิน
Just like this. Ooh, yeah. Feeling so alone.
ขอบคุณจากใจหัวล้านครับผม